เนื <N> ่อ <N> งในวันละขึ้นปีใหม่ธธรรพุทธศักราช2564ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ทุกทุกท่านให้ประสบแต่ความสุขความเจริญและความเป็นมงคลโดยทั่วกันคนไทยเรามีวัฒนธรรมอันแสดงถึงความดีความงามและความเจริญเป็นพื้นฐานของชีวิตจิตใจอยู่ วัฒนธรรมทั้งนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมภาษาศิลปะวิทยาการต่างๆและนิสัยจิตใจทำให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ณที่ใดก็เชื่อมโยงผูกพันกันได้อย่างใกล้ชิดในปีใหม่นี้ จึงขอให้คนไทยทุกคนได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดีความงามและความเจริญทั้งปวงความมั่นคงหนักแน่นในความถูกต้องด้วยเหตุผลและความจริงและช่วยกันสืบสารรักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสายและสร้างเสริม ต่อยอดให้รุ่งเรืองไพ่บูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมทั้งตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงแน่วแน่ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดีให้ถูกต้องด้วยความมีสติรู้ตัวและด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผลแม้ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็สามารถที่จะนำพาให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ความรู้ความเข้าใจและความร่วมมือร่วมใจโดยพร้อมเพรียงกันจะนำพาชาติบ้านเมืองให้บังเกิดความผาสุกมั่นคงและเจริญก้าวหน้าสืบต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอุเดชมหาราชบรมนาบพิษจงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้มีกำลังกายแข็งแรงกำลังใจเข้มแข็งกำลังปัญญาเฉียบคม สามารถนำพาตนนำพาส่วนรวมและประเทศชาติให้บรรลุถึงความสุขความเจริญได้โดยทั่วกัน